เด็กๆครับผมลุงพล นี่ไหนดูซิวันนี้มีใครมาบ้างเริ่มจาก
แอมมี่มาค่ะ
ต่อมา
มาลินมาค่ะ
มาลีนก็มาด้วยต่อมา
แมทธิวมาครับ
แมทธิวก็มาครับต่อมา
บีมาครับ
มาทำไมเรา มาเล่นด้วย ต่อมา
เป้ยมาครับ
ไปไปมา
กีมาครับ
มิกกี้มาการเล่นของเราเนี่ย ต้องเป็นแบบอะไรที่แบบ ใช้ลีลาท่าทางหน่อยดีไหม จะได้วิ่งได้สนุกกันแต่ว่าเราจะเล่นกันเองได้ยังไงล่ะไม่มีคนมานำเล่นเลยคุณลุงมา เฮ้ วู้ฮู้
ครับผมมาแล้วครับผม
อุ้ย พวกเราสวัสดีคุณลุงหน่อยสวัสดีครับ
เรียกปุ๊บมาปั๊บเล
คุณลุงเหมือนสิงอยู่ในต้นไม้แถวนี้จริงๆคุณลุงมืดครับ
ย ครับผม
น้องๆเยอะเราเล่นเกมอะไรที่มันดูเคลื่อนไหวเยอะหน่อยไหมฮะ
เอาการละเล่นเสือข้ามห้วย เอาบุคคลเหล่านี้แหละครับมาเป็นหลายๆเสือหลายๆตัวแล้วมาเป็นหนึ่งห้วยสำหรับให้เสือข้าม
เด็กๆพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วเราไปเสือข้ามห้วยกัน
การละเล่นเสือข้ามห้วยเนี่ยเสือเราจะมีกี่ตัวก็ได้หรือกี่คนก็ได้ที่เล่นเป็นเสือ
อ๋อ อ๋อ ฮะ
แต่ห้วยก็สามารถที่จะเล่นเป็นแบบห้วยเดียวหรือห้วยคู่หลายๆห้วยก็ได้เป็นการซ้อมเป็นการฝึก
ครับผม
เป็นการแข่งขันว่ามีพลังกระโดดข้ามได้ไหม
ห้วยเนี่ยคือตัวที่เราจะต้องกระโดดข้าม
ใช่ครับเป็นห้วยเป็นห้วยอยู่ก็คือจะต้องเป็นลักษณะทำให้คนเขาข้ามมีกติกาอยู่ว่าผู้ที่เป็นเสือที่จะข้ามนั้นจะไม่ให้ถูกเนื้อหรือถูกผ้า มีทั้งสองอย่างเขาเป็นห้วยอยู่ถ้าเสือที่จะโดดข้ามไปนั้นส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายไปโดนห้วยคนนั้นจะต้องมาเป็นห้วยแทนแล้วก็จะมีตั้งแต่ท่าหนึ่งท่าสองท่าสามท่าสี่ต่อหนึ่งสองสามจนกระทั่งถึงท่ายืนสุดท้าย มีการเท้าข้ามมีอะไรหมดกัน
เดี๋ยวเราต้องเลือกส่วนหนึ่งเป็นเสือส่วนหนึ่งเป็นห้วย
ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนเป็นดูเป็นตัวอย่างก่อนสมมติเอานี่ดีกว่านี่ตัวใหญ่หน่อย
เป็นเอาตัวอย่างก่อน อันนี้เป็นห้วย
จะต้องเป็นห้วยจะต้องนั่งราบลงกับพื้นตบมือให้ห้วยหน่อย ท่านี้ก็คือท่าที่หนึ่งนั่นเอง แล้วก็เสือทุกตัวก็จะกระโดดข้ามแต่ถ้าเกิดเล่นเป็นหมู่ห้วยก็จะมีหลายห้วยเมื่อข้ามมาแล้วก็มีท่าที่สองก็ต้องต่อห้วยก็ขึ้นไปก็คือเอาเท้าขึ้นไปซ้อน
โอ้โห
นี่และขั้นที่สามอีนี้ยากหน่อย
ยากหน่อย
ครับก็ต้องเอามือขึ้นไปต่อต้องเอานิ้วก้อยไปจดกับนิ้วโป้งเท้าแล้วก็เหยียดนิ้วขึ้นไป ครับอันนี้ต้องช่วยครับ
ช่วยห้วยหน่อย
คลี่นิ้วขึ้นไป แล้วต่อไปอีกก็เอานิ้วนี้มาต่ออีก
โอ้โห
เมื่ออย่างนี้ยังโดดพ้นไม่มีส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายโดนแต่นี้ก็ต้องขึ้นมาอีกเปลี่ยนจากท่านี้มายืนแล้วค่อยๆก้มตัวลงมา อยู่ในท่าหมอบหมอบทางไว้หมอบอันนี้มันเนี่ย คุกเข่าลงมาก่อน แค่นี้ก่อนอยู่แค่นี้เสร็จใช่ไหมก็ค่อยๆเอามือมาไว้บนเข่าแต่ทุกอย่างต้องก้มหัวลงท่าต่อไป ยืนขึ้น เอามือจับที่ข้อเท้า ให้เขาโดด โดดไปกด เก็บหัวไว้เพื่อเขาโดดข้ามต่อไปพอข้อเท้าแล้วเข่า ขึ้นมาอีก เนี่ยจนกระทั่งเขาโดดไม่ข้ามแต่สุดท้ายเขายังมีกติกาว่าเขาจะต้องเท้าแล้วโดดให้ข้ามที่เป็นท่าสุดท้าย
อันนี้โดดต้องเท้าได้โดนได้
ต้องเท้าได้นะ
เอาล่ะในเมื่อทุกคนเล่นเป็นแล้วพร้อมจะเล่นหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเสือข้ามห้วยกันเลย คุณลุงมืดครับและการเล่นเสือข้ามห้วยเป็นอีกหนึ่งการเล่นที่ดีมากเพราะว่าไม่ต้องใช้อุปกรณ์
ครับผม ใช่ครับ
นะ
ลานกว้างลานดินสนามหญ้าใต้ถุนบ้าน
ย้อนกลับไปในสมัยอดีตเนี่ยมันสนุกขนาดไหนครับการเล่นเสือข้ามห้วย
ครับ ก็ขนาดเล่นตอนนี้ยังสนุกเลยอ่ะแล้วลองย้อนกลับไปตอนที่เรายังเป็นเด็กซึ่งความคิดอะไรยังไม่แตกฉานอะไรขนาดนี้ก็เล่นแต่ความสนุกสนานเดียวทุกนั้นทุกอย่างมันมีความสนุกเหนื่อยสนุกแล้วได้ประโยชน์ด้วย
เด็กๆเนี่ยที่เล่นเสือข้ามห้วยเนี่ย
ครับ
จะได้อะไรติดกลับไปบ้างครับ
หนึ่งให้เป็นคันรู้จัก สติปัญญาในการพิจารณาว่าเราจะข้ามจะทำอย่างไรถ้าบอกมีห้วยห้วยเดียวก็น้อยหน่อยแต่ถ้ามันมีหลายห้วย ถ้าบอกเล่นเป็นหมู่มันต้องคิดว่าทำไมถึงจะโดดข้ามได้ต้องใช้ความสามารถยังไง
ลงขาขวาขา
ข้างนี้เพื่อวิ่งไปแล้วมันหยุดไม่ได้นะครับข้ามห้วยเนี่ยคุณต้องวิ่งต่อไปเลย
เพราะว่าอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ใช่แค่ต้องเราปลอดภัยเพื่อนที่เล่นกับเราก็ต้องปลอดภัยด้วย
ถูกต้องผมนึกบอกว่าเสมอว่าเก็บหัว ไม่มาอยู่ท่าอะไรแล้วคนเล่นเราต้อง มีใจแก่เพื่อนด้วยไม่ใช่มุ่งหวังเราจะแกล้งเพื่อนให้ ส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายไปโดนตัวเพื่อนให้เจ็บบาดเจ็บ
เด็กๆโอ้โหโอ้โห
ท่าที่หนึ่งพอดีเลยท่าที่หนึ่งพอดี แหม ชิวๆเลย
อ้าวหยุดก่อนมาร่วมพรมาร่วมพรก่อนแล้วนี่ยืนเรียงไปเลยครับ
<laughs> เสือข้ามห้วยเป็นไงสนุกสนานไหม
สนุกค่ะ
แล้วเราไปได้ถึงท่าไหน ท่าสามท่าหนึ่งสองสามสี่ไปไหนแล้วสี่ได้ไหม
ไม่ใช่แค่ความสนุกที่เราได้แต่แม้แต่เสือข้ามห้วยเนี่ยก็ยังมีข้อธรรมะแฝงอยู่ในการเล่นด้วยตอนนี้ไม่ต้องรอครับไปถามจากพระอาจารย์เลย
ได้ครับ
การเล่นเสือข้ามห้วย มันจำเป็นที่สุดก็คือจะต้องฝึกสติ ในท่วงท่าที่จะกระโดดข้ามถ้ากระโดดไม่ดีขามันไม่ไปได้จังหวะ มันอาจจะผิดจังหวะหัวกำมำตำทิ่มไปเลยเพราะฉะนั้น จึงมีคำเตือนกันไว้ว่า สติสัพพัทธ ปัตถิยา สติจำเป็นในที่ทั้งปวง เราจะเล่นจะกระโดดข้ามกันยังไงไปยังไงเนี่ยหัวจะไม่หกกระมั่มบัมกระเมนไม่เอ็นไม่เอียงทรงตัวอยู่ได้ อะไรจะช่วยให้มนุษย์ทรงตัวไม่เสียหลักเสียศูนย์เท่ากับสติเป็นไม่มี เพราะฉะนั้นสติต้องใช้ในที่ทั้งปวงจะพูดจะคิดจะทำ ไม่รู้สึกตัวว่ากำลังคิดกำลังพูดกำลังทำ ในเรื่องดีเรื่องเสียเรื่องได้เรื่องลบถ้ามีสติ แล้ว รู้ว่า มันเป็นของจำเป็นคงไม่มีใครโง่ไปดื่มน้ำผลาญสติกันสติจำเป็นทั้งปวงแต่ไปดื่ม ให้มันผลาญสติในที่ทั้งปวง ที่หลายๆที่ที่เขาไม่ให้กินไม่ให้เมาแหมร้านเหล้าไก่หอมหาลัยเนี่ย ก็นี่กำลังจะไล่บี้กันอยู่เนี่ย ขนาดใกล้ชิดในที่ใกล้เรียนใกล้ศึกษาก็ยังไปตั้งวงดื่มน้ำผลาญสติกันอีก
สาธุ สติสำคัญจริงๆด้วยครับ
ตรงเป๊ะเลยไหมครับ
ในทุกๆเรื่องและเสือข้ามห้วยสนุกไหม
สนุก
นี่ถ้าสนุกเราก็ต้องขอบคุณคุณลุงใช่ไหม มาขอบคุณคุณลุงมืดครับขอบคุณครับ
เล่นให้สนุกเล่นให้สบายใจอย่าไปเคร่งเครียดกับมันเล่นแล้วมีความสุขมีความสบายจะเป็นกำไรชีวิตเรา
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเล่นกันต่อทุกคนพร้อมไหม เสือพร้อมแบบนี้ไปเสือข้ามห้วยกันต่อ